สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์ชณา พิรุฬห์จิรโชติค่ะ หรือโหรนาร่าคิวทองนะคะ วันนี้นาร่ามีสิ่งดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ โดยปกติแล้วนาร่าก็จะใช้ศาสตร์องค์ความรู้โหราศาสตร์ เช็คดวงให้กับคนรอบข้างหรือว่าการเงินเป็นยังไง การงานเป็นยังไง โชคลาภเป็นยังไง ดาวดวงไหนดีที่สุด ชีวิตคนเราจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับตัวเลขตั้งแต่เวลาเกิดวันเกิดเดือนเกิด เลขที่บ้าน ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้าน เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็รหัสต่างๆ เราสามารถที่จะเลี่ยงจากดวงเดิมพื้นดวงเดิมของคนคนนั้นได้ค่ะ ก็เลยทำให้นาร่าเกิดความคิดที่จะอยากแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง นาร่าก็เลยได้หนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งค่ะ หนังสือร้อยเลขมั่งคั่งพลังมหาเศรษฐี ฉบับมูตัวเลขรับชีวิตใหม่ เปรียบเสมือนหนังสือที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคอยอยู่เคียงข้างคุณทุกครั้งที่คุณอยากจะเปลี่ยนตัวเลขต่างๆรอบตัวเรา ทะเบียนรถทะเบียนบ้าน รหัสอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ บางสิ่งบางอย่างที่มันติดขัดมีความราบรื่นขึ้น หรือว่าส่งพลังให้มีความมั่งคั่งขึ้นในแต่ละด้านที่เราต้องการ เช่น มั่งคั่งด้านตัวเลข ด้านการงาน การเงิน หรือว่า มีเงินไหลมาเทมา หรือว่า จะส่งเสริมด้านเกี่ยวกับบารมี ซึ่งสิ่งต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้ตามราศีเกิดในแต่ละบุคคลได้ค่ะ รวมถึงเราสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือกับคนรอบข้างกับทุกท่านได้ หวังว่าหนังสือร้อยเลขมั่งคั่งพลังมหาเศรษฐีเล่มนี้จะทำให้ทุกท่านมีชีวิตที่ราบรื่น มั่งคั่งร่ำรวย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสมหวังตามตั้งใจทุกท่านนะคะ ร้อยเลขมั่งคั่งพลังมหาเศรษฐีมูตัวเลขรับชีวิตใหม่